อันนี้ละพ่อแม่เอ๋ย เอาบุญนำทำสร้างเป็นหนทางให้ถึงฟัง เป็นบุญหยังหากเฮ็ดได้หวังได้เกิดแก่บุญ หวังเป็นทุนไปทางหน้าทางทันศีลภาวนา หาบุญไว้สร้างก่อ มีบุญหลายได้พบพ่อขอนั้นอย่าห่างไกล บุญที่นำพาให้เฮาทั้งหลายได้อบอุ่นเฮาจะจุนสืบสร้างสะสมไว้ให้อิ่มเต็ม เริ่มจากท่านคืออันให้เฮาเข้าใจจังไดแน่ ทั้งพ่อแม่พี่น้องของท่านนั้นแม่นจังใด ท่านของดีที่หาได้ของสำคัญเปิ้นก็ว่า บริสุทธิ์นั้นมีมาบ่เบียดเบียนผู้อื่นเจ้าเอามาให้ดอกแม่นท่าน ถึงบ่หลายเหลือล้นของคนจนทุกข์ยากหากเป็นบุญเทเทสลาได้แก่บุญ หากมีหลายละล้นบุญก็แห่งสิมีหลาย บริสุทธิ์ใจกายบุญแห่งไหลเหลือล้น อีกว่าคนที่ท่านให้ท่านในไปได้บุญโลดแต่ประโยชน์เมื่อนาสิท่านน้อยว่าสำใด ให้เฮาเอาใจตั้งจารณา เบิ่งให้แน่ มีศีลธรรม เป็นแก่นแท้ประโยชน์นั่นไก่แห่งไหล บ่เสยได้ให้แล้วเป็นแปวสู่ทางนิพพาน จิตเบิกบานในบุญบอกคุณมัวเป็นบุญแท้ อีกว่าบุญนั่นกักแท้พ่อแม่จดจำเอา เฮาเอาบุญกับศีลให้เห็นต้องสำรวมไว้ ทั้งใจใจคำว่าเฮาทั้งหลายอย่าประมาทความผิดพลาดที่ว่านั้นศีลห้านั้นมันละวัง อีกว่าศีลแปดข้อระวังต่อรักษาดี มันสิมีบุญหลายให้เห็นต้องสำรวมไว้ ให้เฮาเอาใจสั่งภาวนา มาเติมต่อ ละพ่อแม่เอ๋ย ละพ่อเป็นทางสว่างแก้ง ในใจเจ้าเอ๋ย ทางสมเย็น โอ้ ย ในใจเจ้า เสียสมเย็นโอ้ยได้หนู หนู ละนา